หลังจากรอคอยกันมานานหลายปี ตั้งแต่คุณแมตต์ รีฟได้แต่งตั้งมารับหน้าที่กำกับหนัง The Batman แทนคุณเบน แอฟเฟล็ก และวันนี้เราก็ได้เห็นตัวอย่างกันแล้วของ The Batman หนังมนุษย์ค้างคาวเต็มๆครั้งแรกในรอบเกือบสิบปี ตัวอย่างหนังเริ่มต้นด้วยโลโก้ใหม่ของ Warner Brothers และโลโก้ ดี ซี ที่เป็นสีแดง ก็ยืนยันถึงสไตล์อาร์ตของหนัง ว่าจะเน้นสีแดงดำ เหมือนกับที่เคยปล่อย test footage ชุดแบทแมนออกมาแล้ว รวมถึงโลโก้หนังและภาพวาดของจิมลีที่ออกมาก่อนหน้างาน ดี ซี FanDome คือเน้นสีแดงดำคล้ายกับโลโก้และโปสเตอร์หนังของฟิล์มนัวแนวสอบสวนสมัยก่อน ประกอบกับได้ยินเสียงเทปกาวที่ดึงออกมา และปรากฏภาพเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นไปแล้ว และตัวฆาตกรที่ใส่ชุดคลุมปกปิดเต็มตัวเป็นสีเขียว แน่นอนว่านี่น่าจะเป็น The Riddler ตัวร้ายหลักในเรื่อง รับบทโดยคุณพอล ดาโน ซึ่งชื่อจริงของวายร้ายของเขาในหนังคือ เอ็ดเวิร์ด เนสตัน อ้างอิงจาก comic นี่จะเป็นชื่อที่สองของเขาหลังจากการ reboot จักรวาล ดี ซี ใน Crisis on Infinite Earth เพราะในตอนปรากฏตัวครั้งแรก ชื่อ The Riddler ของเขาคือ เอ็ดเวิร์ด นิกมา แต่ภายหลังก็เขียนมาใหม่ว่า เอ็ดเวิร์ด นิกมา คือนามแฝงเฉยๆ ชื่อจริงของเขาคือ เอ็ดเวิร์ด เนสตัน นี่จะเป็นการปรับเปลี่ยนลุคของ The Riddler ใหม่ ที่จะไม่ได้ใส่ชุดสูทเขียว พร้อมหมวกและมีคาถา เพราะผู้กำกับแมตต์ รีฟกล่าวไว้ว่า นอกจาก The Batman จะเป็นหนังที่แบทแมนออกปฏิบัติการมาแล้ว สอง ปี และวายร้ายคนอื่นก็ยังไม่ได้เป็นวายร้ายแบทแมนที่เรารู้จักเต็มตัวนัก เราจะเห็นต้นกำเนิดของพวกวายร้ายไปพร้อมกับแบทแมนด้วยกันครับ อีกส่วนหนึ่งคือหนัง The Batman ฉบับใหม่ จะเป็นการดึงแบทแมนให้ดูสมจริงขึ้นไปอีก ตัวร้ายบางตัวอาจจะได้แรงบันดาลใจจากฆาตกร หรือผู้ก่อคดีในชีวิตจริงบนโลกเรา อย่างรูปลักษณ์และวิธีการของ The Riddler ก็มีส่วนที่คล้ายกับฆาตกรชื่อดังในโลกนี้ ก็คือฆาตกรจักรราศีหรือที่รู้จักกันในนาม Zodiac Killer ฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังของอเมริกาที่ก่อเหตุในช่วงปี หกสิบ ซึ่งเราจะเห็นการแต่งกายของเขาคล้ายกับชุดที่ Zodiac Killer สวมใส่ จากปากคำของพยานที่รอดชีวิตมาได้ในเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่ทะเลสาบเบรีเอซาพยานบอกว่า Zodiac Killer ใส่ฮู้ดสีดำแบบเพชฌฆาตและแว่นตาใหญ่โต ซึ่งเมื่อเราดูจากการแต่งกายของริดเลอร์ก็ถือว่าใกล้เคียงครับ แต่ที่เขาใส่นั้นจะเป็นโค้ทสีเขียวแนวทหาร แว่นตาทรงโต และมีหน้ากากคล้ายกับหน้ากากกันหนาวแบบทหารเหมือนกัน เมื่อเราซูมดูตรงศีรษะจะเห็นว่ามีซอง bubble ห่อหัวเขาไว้อีกชั้น จะด้วยสาเหตุปกปิดตัวเอง ไม่อยากให้มีร่องรอยหรือ ดี เอ็น เอ ของตัวเองตกหล่น หรือเขาจะมีปูมหลังที่เกี่ยวข้องกับทหาร แล้วได้กระทบกระเทือนสมองมาหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันต่อไปครับ ส่วนเหยื่อที่พื้นนั้นเราจะรู้ภายหลังว่าเขาคือนายกเมืองปัจจุบัน ดอนมิเชลจูเนียร์สังเกตจากด้านหลังเมื่อเราปรับสว่างขึ้นก็จะเห็นคำว่าดอนที่เห็นเป็นป้ายหาเสียงอยู่ครับ และเราก็จะรู้ว่า The Riddler นั้นกระชากเทปกาวทำไมครับ เพราะเขากำลังสร้างปริศนาโดยร่างกายของเหยื่อโดยการใช้เทปแปะหน้าและเขียนด้วยคำว่า no more lie ที่แปลว่าเลิกโกหกหรือหยุดคำโกหกได้แล้ว ซึ่งเหยื่อก็เป็นคนใหญ่คนโตในการเมือง ก็ตรงกับสิ่งที่แมตต์รีฟพูดไว้ว่า The Batman ที่เขาสร้างนี้ เนื้อหาจะเจาะลงไปยังการฉ้อฉลความคอร์รัปชันในเมืองกอตแฮม และต่อมาก็ด้วยฉากที่ตำรวจเดินเข้ามาในห้องเกิดเหตุ พร้อมเปิดตัวเจมส์กอร์ดอน นายตำรวจที่สอบสวนคดีนี้ แสดงโดยเจฟฟรีย์ไวท์ที่เราคุ้นหน้ากันดีจากซีรีส์ Westworld ต่อมาก็จะเห็นมุมภาพนี้ครับ เหมือนให้เราเป็นตัวแทนใครสักคนเดินตามหลังกอร์ดอน และสายตาตำรวจที่มองเข้ามายังกล้อง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความตั้งใจ หรือว่าคุณแมตต์รีฟชอบมุมมองนี้ครับ ที่ต้องการให้คนดูนั้นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งกับหนัง เพราะเขาได้ใช้มุมภาพลักษณะนี้มาแล้วในตอน War for the Planet of the Apes ในฉากการสอบสวนเราจะเห็นการเก็บหลักฐานและสภาพของศพด้านกว้าง จะเห็นว่ามือของเหยื่อมีการคลุมด้วยถุงกระดาษ และเราย้อนกลับไปยังฉากตอนต้น จะเห็นว่ามือซ้ายของเขาเหมือนจะโดนทำอะไรสักอย่าง และเหมือนจะสวมแหวนอะไรสักอย่างอยู่ด้วยครับ ทีนี้เราจะได้เห็นหลักฐานที่ The Riddler วางทิ้งไว้ตรงหน้าต่าง มันคือข่าวหนังสือพิมพ์อยู่หลายฉบับเลยครับ พร้อมกับคำว่า lies หรือโกหกตัวใหญ่ๆ ก็คือข่าวที่พาดหัวถึงดอนมิเชลจูเนียร์ หนังสือพิมพ์พวกนี้ก็จะเป็นสองสำนักข่าวที่เห็นประจำใน comics ก็คือ Gotham Gazette และ The Gotham Times โดย Gotham Gazette เป็นหนังสือพิมพ์ที่ปรากฏครั้งแรกในแบทแมนเล่มที่สี่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และ The Gotham Times เป็นหนังสือพิมพ์ในเมืองก็อตแฮมที่มักถูกใช้ในสื่อต่างๆ อย่างเช่น แอนิเมชันหรือหนังฉบับคนแสดง โดยข่าวพาดหัวจะเน้นไปที่ข่าวช่วงเลือกตั้งและชัยชนะของดอนมิเชลจูเนียร์ในตำแหน่งนายกของเมืองเป็นสมัยที่สาม จนหนังสือพิมพ์นั้นพาดหัวว่า King Don หรือราชาดอนเลยทีเดียว การมีคำว่าโกหกของ The Riddler อยู่ก็แปลว่าข่าวพวกนี้ก็น่าจะเป็นข่าวจอมปลอม หรืออีกในแง่หนึ่งดอนมิเชลจูเนียร์ก็น่าจะโกงเลือกตั้งมานี่แหละครับ รายละเอียดอื่นๆในหนังสือพิมพ์ ด้านขวาเราจะเห็นชื่อของตัวละครเบลล่าเลีย ตัวละครหญิงในเรื่องอีกคนที่แสดงโดยคุณเจมี่รอสัน เธอจะเป็นคู่แข่งลงสมัครชิงนายกกับดอนมิเชล และเป็นผู้หญิงคนแรกที่ลงสมัครในตำแหน่งนี้ ซึ่งเธอน่าจะมีบทบาทในภายหลังหลังจากเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมนี้ครับ ด้านล่างซ้ายจะเห็นคำว่า Seawall Construction Stall หรือแปลว่าการก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำทะเลชะงัก แต่อย่างที่เราทราบนะครับว่าแมตต์ รีฟนั้นได้แรงบันดาลใจสำคัญในการสร้างหนังแบทแมนแนวสืบสวนสอบสวนนี้มาจากหนังเรื่อง Chinatown ของผู้กำกับโรมันโปลันสกี้ ซึ่งในเรื่องนั้นก็มีการพูดถึงการคอร์รัปชันในการสร้างเขื่อนด้วย นี่อาจจะเป็นการคารวะต่อ Chinatown ของคุณแมตต์ รีฟที่นำมาใส่ในหนังครับ
Forget it, Jake. It's Chinatown.
ในเฟรมถัดไปเราก็จะพบกับอีกคำใบ้ที่ส่งตรงมาหาแบทแมน โดยนี่คือการ์ดข้อความที่หน้าปกมีนกฮูกและโครงกระดูก จะเป็นไปได้ไหมว่าเขาใบ้ถึง Court of Owls จะอยู่เบื้องหลังการคอร์รัปชันในเมืองกอตแฮม เพราะใน comic Court of Owls คือกลุ่มมหาเศรษฐีที่ชักใยอยู่เบื้องหลังความเป็นไปในเมืองกอตแฮม และสิ่งที่เดอะริดเลอร์อยากจะเปิดโปงอาจจะเป็นการมีอยู่ของ Court of Owls ก็ได้ครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่คิดมากไปขนาดนั้น นี่อาจจะเป็นเพียงแค่การ์ดเทศกาลฮาโลวีน ที่อาจจะบอกกับเราว่าเนื้อเรื่องของหนังจะอยู่ในช่วงเทศกาลฮาโลวีน ที่เทศกาลนี้เป็นชื่อตอนของ Batman The Long Halloween ที่ว่ากันว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับหนังด้วย แต่อีกนัยหนึ่งที่น่าจะดูเป็นแรงบันดาลใจเช่นกัน ก็คือ Zodiac Killer ในเหตุการณ์จริงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีคำใบ้ของฆาตกร Zodiac Killer ส่งมาให้นักข่าวที่ตามสืบคดี เป็นการ์ดวันฮาโลวีนครับ ที่มีโครงกระดูก และเมื่อเปิดดูคำใบ้ของ The Riddler แล้วก็จะเจอข้อความรหัสลับ ที่มีลักษณะเดียวกับรหัสลับที่ Zodiac Killer ส่งมาให้ตำรวจในช่วงที่คดีนี้ยังดำเนินอยู่ด้วย ข้อความทางด้านซ้ายอ่านได้ว่า What does a liar do when he is dead? แปลว่า คนโกหกจะทำอะไรต่อเมื่อเขาตาย ข้อความด้านขวาเขียนต่อว่า หากยังไม่รู้คำตอบ งั้นมาเล่นเกมกัน นายกับฉัน พร้อมกับรหัสคำตอบลับครับ คำตอบของมันที่ได้มาจากการถอดรหัส นั่นก็คือ He lies still แปลว่าคำโกหกของเขาก็ยังจะคงอยู่ นี่อาจจะเป็นนัยยะเพื่อจะบอกว่าการฆ่านายกอาจจะไม่ใช่กลไกที่จะทำให้การล้มล้างความคอร์รัปชันหมดไป เพราะเขาตายคำโกหกมันจะยังคงอยู่ สิ่งที่เดอะริดเลอร์ทำคือจะเปิดเผยและทำลายโครงสร้างต้นตอกลไกของความฉ้อฉลในเมืองกอตแฮม ส่วนการถอดรหัสนะครับ ต้องยกเครดิตให้กับคุณแอนดิวเรนใน Twitter ในชื่อ user at the master ดี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาใช้วิธีถอดรหัสจากความเป็นไปได้ที่รหัสพวกนี้มาจากตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซึ่งมีสัญลักษณ์ปรากฏซ้ำๆกัน เขาจึงคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวหนังสือที่ใช้บ่อยในภาษาอังกฤษ เช่นตัว L และตัว S ค่อยๆเติมคำลงไปและหาความเป็นไปได้ของคำจนได้คำว่า He lies still ครับ ในซีนถัดมาจะเห็นทีมพิสูจน์หลักฐานเก็บภาพรอยเลือดทั่วห้อง เราจะเห็นภาพข่าวอีกอันหนึ่ง ถึงการจับกุมการค้ายาของพ่อค้ามาโรนีซึ่งคือหนึ่งในตัวละครสำคัญจากตอน Batman The Long Halloween เขาเป็นคนโยนน้ำกรดทำให้ฮาร์วีย์เดนกลายเป็น Two-Face ครับ และจากภาพในกองถ่ายเมื่อนานมาแล้ว ที่เราเข้าใจว่าชายคนนี้น่าจะเป็นโคลินฟาเรลในบท The Penguin ก็ตกไป เพราะสรุปแล้วก็คือมาโรนีนี่เอง และเราก็จะได้เห็นโฉมแรกในชุดแบทแมนของโรเบิร์ตแพตติสันดูดีเลยทีเดียว และการที่แบทแมนสามารถเข้ามาทำงานในจุดเกิดเหตุได้ ก็เพราะว่านี่เป็นการทำงานปีที่สองของแบทแมนครับ ซึ่งเขาน่าจะทำงานกับทีมตำรวจมาสักระยะ แต่ก็อาจจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากตำรวจคนอื่นนัก มาที่ช็อตหน้าบ้านของนายก เราจะได้เห็นงานแถลงข่าวจากผู้บัญชาการกรมตำรวจในตอนนี้ก็คือพีทซาเวจแสดงโดยคุณอเล็กเฟิร์น และด้านซ้ายคือเจ้าหน้าที่แมคเคนซี่แสดงโดยคุณคอนโอนิล ทั้งสองก็แสดงในซีรีส์เชอร์โนบิลทั้งคู่ครับ ซึ่งนี่ก็แปลว่าจะอยู่ในช่วงที่เจมส์กอร์ดอนนั้นยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นผบ.ของกรมตำรวจ ฉะนั้นเราอาจจะเดากันได้เลยครับว่าพีทซาเวจคนนี้อาจจะไม่รอดจากเดอะริดเลอร์ เพราะเขาก็น่าจะเป็นผู้ที่ฉ้อฉลในเมืองเหมือนกัน ภาพตัดมาให้เราเห็นมุมกว้างจะเห็นนักข่าวมากันเยอะพอสมควร และอาคารนี้สถานที่ถ่ายทำคือ Two Temple Place ในลอนดอน ซึ่งเราพอจะเห็นภาพของนครก็อตแฮมซิตี้ในหนังออกมาว่าจะเป็นยังไง ซึ่งคุณแมตต์ รีฟบอกว่าเขาจะปักหลักถ่ายทำที่ยุโรปเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเมืองลิเวอร์พูลที่มีสถาปัตยกรรมแบบโกธิก เหมาะกับสถานที่ที่จะเป็นเมืองก็อตแฮมมาก ซึ่งก่อนหน้านี้มีรูปหลุดมาจากกองถ่ายที่ตัวอาคารนั้นมีการวางหัวฟักทองไว้ในฉากครับ เพื่อบอกว่าเหตุการณ์ในหนังอาจจะเกิดขึ้นในช่วงวันฮาโลวีน แต่ในตัวอย่างหนังเราก็ยังไม่พบหัวฟักทองสักอันครับ ภาพตัดมาไกลกว่านี้อีกจะเห็นชายที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็คือบรูซเวนที่มาสังเกตการณ์ ผมเดาว่านี่น่าจะเป็นช่วงที่เขากำลังจะกลับไปยังถ้ำค้างคาวแล้ว เมื่อได้หลักฐานจากจุดเกิดเหตุเพียงพอ เราจะเห็นขอบตาดำที่เขาเขียนขึ้นมาจากการสวมใส่หมวกค้างคาวด้วย และเมื่อขับออกมาเราจะเห็นมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่ในสุสาน สถานที่ถ่ายทำนี้คือ Glasgow Necropolis ในประเทศสกอตแลนด์ ตั้งอยู่ที่เมืองกลาสโกว์ซึ่งให้อารมณ์เหมือนกับหน้าคฤหาสน์เวนใน comics ครับ ซีนต่อมาเราจะพบกับถ้ำค้างคาวที่คราวนี้ไม่ใช่ถ้ำแล้วครับ เพราะด้านในเป็นสถาปัตยกรรมแบบคลาสสิก ที่เหมือนจะเป็นสถานีรถไฟเก่าที่ร้าง และมองไปรอบๆ เราจะเห็นอุปกรณ์ต่างๆ วางเป็นสัดส่วน อย่างด้านบนเราจะเห็นอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้ฝึกร่างกาย ถัดมาคือมอเตอร์ไซค์แบทไซเคิลที่เราเคยเห็นมาแล้วในภาพจากกองถ่าย ด้านล่างจะเห็นเป็นเหมือนอุปกรณ์บางอย่างอาจจะใช้เพื่อสอบสวน หรือไว้สร้างอุปกรณ์ของแบทแมน ส่วนตรงกลางเป็นคอมพิวเตอร์และด้านในก็น่าจะเป็นลานจอดแบทโมบิล เมื่อเราเพิ่มความสว่างนะครับ และสังเกตที่มุมซ้ายบน จะมีตัวหนังสือป้ายบอกสถานีครับ ที่เขียนว่าเวนและต่อด้วยอะไรสักอย่างครับ และด้านบนตัวหนังสือเราจะเห็นนาฬิกาที่เหมือนเข็มนาฬิกานี้จะอยู่ในเวลาประมาณ สิบโมงสี่สิบถึงห้าสิบ นาที หรือเวลาประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบแปด นาที ซึ่งใน comics ช่วงระยะเวลานี้คือเวลาการตายของโทมัสและมาธา หรือที่เราเรียกว่าเวลาที่แบทแมนเกิดครับ ซึ่งบรูซก็นำเวลานี้ใช้เป็นรหัสเข้าถ้ำค้างคาวทางเรือนนาฬิกาด้วย พูดถึงถ้ำค้างคาวที่สามารถเดินทางด้วยรางรถไฟนะครับ ก็นึกขึ้นมาได้ว่าในตอน Batman Night Falls ตัว แอสเรล ที่ได้กลายเป็นแบทแมนคนใหม่ ก็มีการใช้ทางเดินรถไฟเก่าเดินทางไปทั่วเมืองกอตแทมครับ ซีนถัดมาเราจะพบกับความโกลาหลในวิหาร ซึ่งที่ถ่ายทำก็คืออยู่ที่เมืองกลาสโกว์อีกแล้ว ในวิหารที่ชื่อว่า Glasgow Cathedral รถคันหนึ่งวิ่งเข้ามาในงานศพ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นงานศพของคุณดอนมิเชลจูเนียร์ เราก็จะได้เห็นโฉมแรกของโรเบิร์ตแพตติสันในมาดบรูซเวนกระโดดคว้าตัวเด็กมาให้รถมาชน ซึ่งดูลักษณะของบรูซคนนี้แล้วจะไม่ใช่แนวเจ้าสำอางแบบคนอื่นทั่วไปครับ แต่เป็นบรูซเวนฉบับที่ระทม หรือเก็บอารมณ์ไว้ในจิตใจ และคนที่มาพร้อมรถก็น่าจะเป็นเหยื่อของ The Riddler อีกราย เขาออกมาพร้อมกับในมือมีโทรศัพท์ และหน้าอกก็มีสารถึงแบทแมนอีกแล้ว โดยบนรถจะมีตัวหนังสือ ดี โอ เอ อยู่รอบคัน พร้อมกับเครื่องหมายคำถาม ดี โอ เอ นี่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องนี้หมายถึงอะไรกันแน่ครับ แต่ถ้าพูดถึงศัพท์เฉพาะ ดี โอ เอ จะเป็นศัพท์ทางการแพทย์ ที่มีความหมายว่า Dead on Arrival ไว้อธิบายถึงคนไข้ว่าได้เสียชีวิตก่อนมาถึงโรงพยาบาล หรือ The Riddler จะพยายามบอกว่าชะตาของเหยื่อรายนี้ได้กำหนดไว้แล้วว่าต้องตาย ไม่มีทางที่จะช่วยได้ ฉากถัดมาจะกลับมาที่บ้านพักของดอนมิเชลอีกครั้ง กับการเปิดตัวละครเซรีน่าคายหรือแคทวูแมนที่แสดงโดยคุณโซอี้คราวิส แอบเข้ามาอย่างที่นี่เพื่อขโมยบางสิ่งบางอย่างออกไป แต่แบทแมนก็มาเจอเธอพอดี ซึ่งฉากนี้ก็จะคล้ายกับในตอน The Long Halloween ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังครับ ในฉากต่อสู้ด้านหลังนี้สังเกตว่าเราจะเห็นวัตถุอะไรบางอย่างที่คล้ายกับหน้ากาก หรือรูปปั้นที่มีรูปทรงของนกฮูก อาจจะเป็นเครื่องประดับวันฮาโลวีนเฉยๆ หรือว่าดอนมิเชลจะเกี่ยวข้องกับ Court of Owls กันนะ หรือว่ามันจะเป็นเพียงแค่หน้ากากโอเปร่าประดับธรรมดาเท่านั้น ส่วนหมวกและหน้ากากของเซรีน่าคายนั้น แฟนบางคนอาจจะขัดใจว่าทำไมหน้ากากถึงเป็นแบบนั้นไม่เหมือนใน comic เท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะได้เห็นตัวร้ายที่ยังไม่ได้เป็นตัวร้ายเต็มตัวแบบใน comics นี่คงเป็นเพียงแค่ชุดเริ่มต้นในทำงานของเธอในช่วงแรกเท่านั้น ภาพจะตัดกลับมายังที่งานศพอีกครั้ง ซึ่งเราจะพบว่าบรูซได้เปลี่ยนชุดมาเป็นแบทแมนแล้ว และชายที่เป็นเหยื่อก็โดนระเบิด แบทแมนก็โดนแรงระเบิดไปด้วย ใกล้กันเราจะพบเหมือนกับหุ่นยนต์ พร้อมกล้องติดไว้ ไม่แน่ใจว่านี่เป็นทีมของตำรวจที่ส่งหุ่นเข้ามาร่วมทำหน้าที่กับแบทแมน หรือจะเป็นหุ่นของเดอะริดเลอร์ จากแรงระเบิดอาจจะทำให้ชุดเกราะของแบทแมนชำรุดเสียหายได้ ซึ่งก็มีข่าวมาว่าชุดที่เราเห็นในตัวอย่าง จะเป็นเพียงแค่ชุดต้นแบบของแบทแมนเท่านั้น ไม่แน่นะครับว่าชุดแบทแมนอาจจะชำรุด และเราก็จะได้ชุดใหม่มาแทน มีซีนสั้นๆในห้องสีแดงครับ มีชายคนหนึ่งเอามือทุบกำแพง และกล้องก็แพนมาอย่างที่ชุดค้างคาว ซึ่งซีนนี้ก็จะเป็นซีนที่บรูซเวนกำลังต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง อยู่หรือเปล่า เพราะใน panel ของ ดี ซี FanDome คุณแมตต์ รีฟก็พูดขึ้นมาว่าแรงบันดาลใจสำคัญของเขาในการทำหนัง The Batman อย่างหนึ่ง ก็คือแบทแมนในตอนที่ชื่อว่า Batman Ego
For me, I think one of the cool deep dive ones was Darwyn Cooke's Ego. He's confronting the beast that is Batman, and, and it's kind of, there's a kind of duality. I mean,
ซึ่งเนื้อหาใน Batman Ego เป็นเหตุการณ์หลังจากที่บรูซได้พบว่าการกระทำของเขานั้นได้สร้างโศกนาฏกรรมบางอย่างที่เลวร้ายมาก จนเขาไม่อาจรับไหวได้ ทำให้บุคลิกอีกด้าน ซึ่งก็คือแบทแมนได้ตื่นขึ้นมาพูดคุยกับเขา และให้บรูซนั้นตัดสินใจใช้ความอาฆาตและความเด็ดขาด เข้าจัดการศัตรู เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมนั้นเกิดขึ้นอีก ซึ่งบรูซต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเอง เพื่อไม่ให้แรงอาฆาตและความกลัวเข้าครอบงำเขาได้ และอะไรที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของแบทแมนกันแน่ ซึ่งแมตต์ รีฟเคยบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นการสำรวจจิตใจของบรูซเวนและแบทแมนไปด้วยกัน ที่ไม่ใช่แค่เขาจะมาเล่ากำเนิดว่าแบทแมนนั้นเกิดมาได้อย่างไร แต่เขาจะบอกว่าบรูซเวนนั้นกลายมาเป็นแบทแมนได้อย่างไรกัน และมาถึงฉากไฮไลท์ของตัวอย่างนี้ครับ นี่คือกลุ่มอันธพาลที่กำลังจะมีเรื่องกับแบทแมน ดูจากการแต่งหน้าแล้ว หน้าขาวและรอยยิ้มที่มีปากฉีก หลายๆคนก็อาจจะคิดว่านี่อาจจะเป็นกลุ่มแก๊งโจ๊กเกอร์ที่อยู่ในแบทแมนบียอนก็เป็นได้ โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผู้นำของเขาคือตัวละครที่ชื่อว่าเทอร์มินอลมีลักษณะลายบนใบหน้าคล้ายกลุ่มในตัวอย่างเหมือนกันครับ หรือไม่แน่นะครับ นี่อาจจะเป็นแค่การทาหน้าโครงกระดูกเพื่อรับกับวันฮาโลวีนก็ได้ ซึ่งการทาหน้าลักษณะแบบนี้ก็คล้ายกับเทศกาล Day of the Dead ที่จัดขึ้นที่เม็กซิโกเหมือนกัน และเมื่อเราสังเกตดีๆนะครับ ฉากนี้น่าจะเป็นสถานที่เดียวกันกับภาพเปิดตัวแบทโมบิลที่แมตต์ รีฟเคยปล่อยออกมาก่อนหน้า เราจะเห็นคนทางฝั่งซ้ายนะครับ ที่น่าจะเป็นเหยื่อที่แก๊งนี้กำลังรังแกอยู่ พร้อมกับอีกคนที่ถ่ายคลิปแบทแมนจากมือถือ ซึ่งเมื่อหัวหน้าถามว่าแบทแมนคืออะไรกันแน่ เกิดการชกต่อยกัน เราจะได้เห็นแบทแมนที่ต่อยเอาจริงเอาจังซ้ำแล้วซ้ำอีก จนสีหน้าของพวกอันธพาลเริ่มหวาดกลัว และแบทแมนก็พูดว่า
I'm vengeance.
ปกติแล้วหนังแบทแมนเนี่ยเมื่อมีคนถามว่าเขาเป็นใครก็จะมักจบประโยคด้วย I'm Batman เสมอ
What are you? I'm Batman. I'm Batman.
แต่ครั้งนี้ใช้คำว่า I'm Vengeance
I'm vengeance.
ประโยคนี้ถูกพูดถึงและจดจำมากใน Batman The Animated Series กับตอนที่ชื่อว่า Nothing to Fear ซึ่งเป็นตอนที่สามในซีซั่นแรกของแอนิเมชันเป็นฉากที่เขาพยายามควบคุมความกลัวของตัวเองและพูดออกมาด้วยประโยคยาวกว่านี้ครับที่พูดว่า
I am vengeance. I am the night. I am Batman!
คนที่ใส่คำนี้เข้ามาในหนังก็คือคุณแมตสันทอมลินผู้ร่วมเขียนบทหนังเรื่องนี้กับคุณแมตต์รีฟซึ่งเขาเป็นแฟนตัวยงของ Batman The Animated Series ด้วยครับนอกจากนี้คำว่า Vengeance ยังเป็นชื่อที่ใช้ในการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้ด้วย จุดที่น่าสังเกตอีกจุดนะครับคือช่อง Warner หรือเพจทางการได้เลือกภาพหน้าเอียงที่พูดคำว่า Vengeance เนี่ยเป็นปกคลิปเหมือนเป็นความตั้งใจนะครับซึ่งมุมภาพลักษณะนี้คล้ายกับลายเส้นคลาสสิกของคุณบ๊อบเคนผู้ร่วมสร้างแบทแมนที่วาดภาพแบทแมนบนหน้าปก Detective Comics เล่มที่สามสิบเอ็ดครับ ยังมีอีกสื่อหนึ่งครับที่แบทแมนบอกว่าเขาคือ Vengeance นั่นก็คือนิยายภาพที่ชื่อว่า Batman Earth วัน เล่มที่หนึ่งเป็นฉากที่เพนกวินถามว่าแบทแมนคือใครและเขาก็ตอบมาว่า Vengeance พูดถึงเพนกวินแล้วก็จะพบกับเขานะครับแบบที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเพราะชายคนนี้ก็คือออสวอลด์ คอปเปอร์พอตหรือมนุษย์เพนกวินในหนังรับบทโดยคุณโคลินฟาเรลแบบที่คุณอาจจะจำเขาไม่ได้โดยเขาบอกว่าจะมารับบทเล็กๆในหนังเท่านั้น ฉากที่เขาอยู่จะเป็นคลังฝั่งตะวันออกที่แบทแมนคอยจับตาดูอยู่แต่ว่านี่คงเป็นฉากไล่ล่าเพื่อแนะนำตัวละครเพนกวินครับและน่าจะมีบทต่อไปในภาคต่อซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเพนกวินจะกลับมามีอำนาจในภาคต่อเพราะว่าพื้นฐานตัวละครของเขานั้นจะไต่เต้าไปสู่จุดสูงสุดของเมืองใต้ดินในฉากกรมตำรวจเราจะเห็นแบทแมนที่จะเอาเรื่องกับตำรวจแต่เจมส์กอร์ดอนมาห้ามไว้และถัดมาเช่นกันเราจะเห็นแบทแมนพุ่งขึ้นไปชั้นบนและตรงนี้เองเราจะเห็นชายคนหนึ่งที่มันจะใส่หน้ากากหรือว่าเขาจะเป็นคนของ Court of เออเดี๋ยวครับเฟรมถัดไปก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันไม่ใช่หน้ากากนะฮะมันคือผู้ชายที่มีทรงผมแสกกลางครับปะโทคิดมากไปได้อะต่อต่อครับเราจะเห็นโลโก้ทางการของหนัง The Batman และท่อนฮุกเพลงประกอบตัวอย่างซึ่งเป็นเพลงของ Nirvana ชื่อว่า Something in the Way ในอัลบั้ม Nevermind เป็นเพลงที่มีเนื้อหาพูดถึงการดิ้นรนใช้ชีวิตตามลำพังใต้สะพาน และหาปลากินประทังชีวิต เพลงนี้เป็นแรงบันดาลใจของเคิร์ตโคเบนนะครับ นักร้องนำที่เปรียบเปรยชีวิตของตัวเองตอนหนีออกจากบ้าน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Something in the Way เนี่ยก็ประกอบอยู่ในสารคดีของเคิร์ตโคเบนที่ชื่อว่า Montage of Heck ที่บังเอิญเหลือเกินนะครับ มีภาพวัยเด็กของเคิร์ตโคเบนสวมชุดแบทแมนอยู่ในสารคดีนี้ด้วย ช็อตสุดท้ายเราจะได้เห็นบรูซถอดหน้ากากค้างคาว และจะได้เห็นขอบตาดำ เป็นครั้งแรกที่ภาพยนตร์แบทแมนยอมให้มีการเห็นขอบตาดำ เพราะฉบับก่อนนั้นซีนถอดหน้ากากขอบตาดำจะหายไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าหนังนั้นจะสมจริงกว่าเวอร์ชั่นไหนๆ และคำพูดสุดท้ายเหมือนจะเป็นบทสนทนาของเดอะริดเลอร์และแบทแมนที่พูดว่าเหมือนแบทแมนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบคอร์รัปชันในเมืองด้วย ทั้งที่แบทแมนไม่รู้เลยว่าเขาไปเกี่ยวข้องยังไง ถ้าให้เดาคือระบบคอร์รัปชันนี้มีมาอย่างยาวนาน ทั้งคนใหญ่โตในเมือง น่าจะฉ้อฉลและโสมมกันหมด ซึ่งโทมัสและมาธาอาจจะทำธุรกิจมืด แต่ในภาพของพ่อแม่ที่บรูซรัก เขาอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงเรื่องนั้น และหากเรื่องนี้เฉลยออกมาว่าเป็นจริง ก็อาจจะเป็นการหักมุมว่าที่แท้จริงบรูซสามารถเป็นแบทแมนได้ ก็มาจากเงินมรดกสกปรกที่พ่อแม่สร้างมา แต่ถึงอย่างนั้น ผมมองว่ามันอาจจะดูเดาง่ายไปหน่อยครับ ไหนๆแรงบันดาลใจหนักๆของเรื่องนี้ก็คือไชน่าทาวน์ซึ่งตอนหลังมีการหักมุมเฉลยคดีในแบบที่ช็อกคนดู ทั้งในแง่จริยธรรมและมโนธรรมของตัวละคร ผมคิดว่าแมตต์ รีฟน่าจะมีไพ่ตาย ที่จะทำให้คนดูประหลาดใจมากกว่านี้ได้ เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันก็อาจจะไปซ้ำกับพล็อตของวิดีโอเกม Batman The Telltale Series ที่เคยเล่นไปแล้วครับ นั่นคือภาพรวมของตัวอย่างนะครับ ซึ่งหนังนี้ก็ถ่ายทำไปได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และการถ่ายทำส่วนใหญ่ก็เน้นถ่ายทำตามโลเคชั่นที่พวกเขาสะดวกครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเรียงลำดับเนื้อเรื่องนะครับ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่แค่ช่วงต้นของหนังก็ได้ และหนังเรื่องนี้จะไม่ได้จัดอยู่ใน ดี ซี อี ยู นะครับ เป็นจักรวาลแยกออกไป เพราะตอนนี้หนัง ดี ซี นั้นจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเรื่อง Multiverse หรือจักรวาลคู่ขนาน ซึ่งตอนนี้เราอาจจะยังมองไม่เห็นภาพครับ ว่าเขาจะทำยังไงบ้าง คงจะได้เห็นชัดๆ กันตอนที่หนัง The Flash ออกมา เป็นยังไงกันบ้างครับ คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้าง ลองบอกกันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าชอบคลิปจาก DC Universe Club อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า ผมคุณโจ้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ